ทุกท่านนะคะ
เจ๊ไง ลูกน้องไปไข่หมดลูกน้อง
ขอเชิญชวนทุกท่านกลับมาที่เดิม
ลูกน้องบ้านไข่หมด
ขอเชิญชวนทุกท่านกลับมาที่เดิม
ผู้ช่วยเห็นว่าฉีดยาสองเข็มแล้ว
นะคะ หลังจากที่บวชป่าแล้วบวช
มันก็เหลือง
เราแล้วขอเชิญทุกท่านกลับมาที่เดิมต้นนี้เทวดาน้อยอยู่ด้วยนะ
เนี่ยเรายา
เอาน้ำยิงมันมีใครนี่นะ
เชิญทุกคนกลับมาที่เดิมนะคะ เชิญทุกท่านนะคะเรา จะบอกให้ป่าแห่งรู้แห่งนี้ทราบนะคะเมื่อสักครู่ ถ้าทุกท่าน ได้ยินนะคะตอนที่ พระคุณเจ้าอัญเชิญและชุมนุมเทวดา จะมีเสียงขับขานจากป่า เทวดา รุกขเทวาทั้งหลายที่อยู่ในป่าแห่งนี้รับทราบนะคะ รับทราบพวกเราจงมาช่วยกันขับขานนะคะ เชิญเลยนะคะ อันนั้นผู้ใดนะถือนั่นน่ะเอามารวมเลยน่ะยิงมันนะ มา ขอเชิญทุกท่านนะคะพระอาจารย์เมธีอยู่กับพวกเราด้วยนะคะ ขอเชิญทุกคนเด็กๆค่ะเชิญค่ะอย่าเพิ่งกลับค่ะ เด็กน้อยอย่าเพิ่งกลับค่ะ ขอเชิญทุกคนมาร่วมตรงนี้ มา ขอเชิญทุกท่านมาพร้อมกันนะคะ ขอเชิญค่ะขอเชิญนะคะหลังจากที่พวกเราอย่าลืมอธิษฐานกับเทวดาลูกเทว ต้นไม้ทุกต้นมีเทพเทวาลุกเทวา ลุกเทวาและลุกเทวดาอยู่นะคะ ท่านรับทราบนะคะวันนี้เรามีเสียงขับขาน แบบพอบทอัญเชิญเทวดาจบเสียงก็จบด้วยเทวดา